สาม
ปทุมธานี
ปทุมธานี
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก่อนที่จะมาเป็นวัดธรรมกายที่ใหญ่โตนั้นเคยเป็นทุ่งนามาก่อน
อืม
แล้วทางวัดเองก็ต้องการที่จะเข้าไป ครอบครองนะฮะพื้นที่คือชาวนาเขาก็บอกว่าขอเก็บเกี่ยวก่อนได้ไหม
ค่ะ อืม
ทางวัดตัวแทนวัดก็ไม่ยอมและส่งคนเข้าไปเห็นไหมครับเห็นผู้ชายเสื้อขาวที่สวมหมวกนั้นไหมเห็นที่ก้นเขาไหมฮะ
อืม เขาเหน็บ เขาพกพระธรรมวินัยหรือยังไง
อันนั้นถ้าภาพที่เป็นภาพชัดเจนนะเป็นอาวุธปืน
อาวุธหรือเปล่าคะ อ๋อ
นะครับ ภาพนี้ชื่อว่าภาพไทยฆ่าไทย ผลงานของคุณไพศาลตังยฤทธิ์นะครับหนังสือพิมพ์มติชน เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างชาวนากับเจ้าหน้าที่วัดธรรมกายปทุมธานี
อืม
กรณีแย่งที่ดินข้างวัดธรรมกายถึงขั้นใช้อาวุธผิดแล้วก็เข้าแล้วก็ไม้เนี่ยเข้าห้ำหั่นกันนะครับแล้วก็เป็น ภาพที่ได้รางวัลข่าวยอดเยี่ยมมูลนิธิอิสราอมตกุลประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะฮะนี่เป็น
อืมปีถัดมา
ปีถัดมานี่คืออยากจะบอกว่าสิ่งที่ตัวของทศพรบุญญาโกโรบอกว่าวัดสร้างขึ้นมาด้วยพลังศรัทธาของลูกศิษย์เนี่ยอยากให้ดูจุดเริ่มต้นจุดนี้ส่วนข่าวอื่นๆก็มีประเด็นที่
ค่ะ
ดี เอส ไอ หลังจากที่เข้าไปดำเนินการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆแล้วก็มีหมายเรียกออกมา
ค่ะ
เรียกตัวบุคคล สิบเก้า บุคคลตามรายชื่อที่มีดังต่อไปนี้ก็คือนายพลพจน์บุญญาวีนายวีรวิทย์เสียน สุรีนายวีรพันธ์บุญคุ้มนายสันติพลดำรงเกียรตินายทองหล่ออ่อนน้อมนายวิวชิระแก้วกงพานนายเกรียงศักดิ์หอมสมบัตินายดุษฎีสว่างเนตรนายประวิทย์หงร่อนนายอนุรักษ์ผู้พันใบนายวิทยากระจ่างพันธ์นายอัธพลกิระทิติการนายยศคนอายุวงศ์นางสาวประทุมรัตน์ยศสุวรรณนางสาวภัทธิราแว่นประชานายประสิทธิ์สุภวิทยานางสาวสุนิสาประสานมาศนายอนิรุทธสุดประเสริฐและนายสุภมิตรปิดทองคำซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องเข้าไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่ตชดภาคหนึ่งภายในวันที่สิบภายในวันที่เก้ามีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ อืมอีกคนหนึ่งที่ต้องไปร่วมด้วยก็คือพระปลัดเสกสรรอัตตธโม
ครับ
ซึ่งก็ออกมาแถลงข่าวเช่นทุกวันน่ะนะคะ
อืม
คนนี้ก็ต้องไปด้วยเหมือนกันตอนที่มาแถลงแทนเนี่ย เจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งเลยนะ
ครับ อืม
แจ้งว่าเดี๋ยวต้องไปเข้าไปพบกับเจ้าพนักงานที่มีการออกหมายเรียกตามมาด้วย
ครับ
พระเสกสรรก็บอกอืมเป็นแต่โดยดี ก็ยังมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเนี่ยนะคะว่าให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมกันสวดมนต์ไม่ต้องตกใจ
อืม
ก็เดี๋ยวเชิญมาก็จะไปตามปกติค่ะ
ครับ จากข่าวเรื่องของวัดธรรมกายนะครับไปดูเรื่องของประเพณีหน่อย